เอิงเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอิงเอยเอิงเอยเอิงเอยเอิงเอิงเอิงเอยเอิงเอย มาจะกล่าวบทไปเอิงเอยของชายคน หนึ่ง ที่มันมีหัวใจแบบซึ้งซึ้งคิดถึงแบบซึ้งซึ้งกับเธอ วันวันได้แต่ ละเมอ อกชายเฝ้าเพ้อและแสนเปรี้ยว อย่าเกี่ยวใจเธอมาคล้องเงย เพราะพี่รักน้องคน เดียวอ่ะ เอิงเงยเลขไม่ต้องวางกันแล้วร้องเพลงทั้งวันละเนี่ย มาจะกล่าวบทไปเอิงเอิงเอยถึงหัวใจผู้ชายคนนี้เอิงเอิงเอิงเอยอยากมีรักสักที ใจ นี้เดียวได้ มานานเอิงเอิงเอยสอนรักมาปักกะหังใจ เมื่อเธอมาใกล้ทำให้ใจฉันมันสั่นพับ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  เธอนั้นคือนางในฝันที่ใจของฉันนั้นมันรับวาดคิดถึงแต่เธอเชะเอิงเอยอยากบอกรักเธอนะเชะเอิงเอิงเอย ผมไม่ใช่นักลิเกไม่ใช่นักร้องนะครับ หัดร้องมันยากนักเอ้ยหัดรักมันยากกว่าหัดลำมันยากนักเอ้ยหัดรักมันยิ่งหนักหนา ช่วยเป็นคุณครูสอนให้รู้วิชาอยากรู้ภาษาบอกรักเธอจังเลย เอิงเอิงมือใหม่ไม่เคยเอิงเอิงเอิงเอยไม่รู้เลยเรื่องบอกรัก ชะเอิงเอิงเอย เจอก็ได้แค่ทางปากหนักมีกาพูดไปนะเอิงเอยเอิงเอยก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงดีถ้าเอาอย่างนี้เธอว่าดีหรือไม่เอ บอกรักฉันก่อนได้ไหม จะได้จำไว้บอกรักเธอบ้างนะเออคิดถึงแต่เธอเอิงเอิง เอิงเอ้ยคิดถึง เธออยากบอกรักเธอเอิงเอ้ยเอิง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 เอยเอิงเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอิงเอย มาจะกล่าวบทไปเอิงเอิงเอย ของชายคนหนึ่ง ที่มันคิดถึงแบบซึ้งซึ้งกับเธอ วันวันได้แต่นั่งอยู่ในห้องแล้วก็ละเมอเอิงเอิงเอิงเอยอกชายเฝ้าเพ้อและแสนเปรี้ยวเอิงเอยอยากเกี่ยวใจเธอมาครอบมาครอง อยากเป็น นักร้องในหัวใจเธอเออเอิงเอิงเอยเอิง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 เอย ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับในการคิดถึงใครสักคนนะครับขอให้สมหวังทุกประการนะครับ สาธุครับผม